ไอโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Bike Garage จรัญ34นะครับวันนี้นะครับลูกค้านะครับ Malaguti Madison 150 มาเปลี่ยนฝาน้ำมันดิสเบรกแต่งนะครับของงานปิรันย่านะเป็นงานสองสีกัดแบบนี้เลยนะครับคือมีลิงเลเซอร์นะครับสวยๆเลยนะครับคำว่า The Spirit of Bologna นะครับแล้วก็โลโก้ปิรันย่ากัด2สีนะครับมีสีแดงสีเขียวสีดำนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามได้นะครับราคา 590 บาทนะครับผมเป็นปลายแฮนด์สแตนเลสนะครับงานปิรันย่าเหมือนกันนะครับใส่ได้พอดีนะครับสำหรับแฮนด์เดิมมันจะมีตัวปอกเข้าไปเลยนะครับใส่น็อตทีเดียวจบเลยนะครับเป็นน็อตสแตนเลสซื้อรถสีดำแต่ต้องการความทองก็เลยจัดให้สนอง need กันไปนะครับยังไม่จบนะครับมีเรื่องของน็อตแต่งนะน็อตเฮงสกรูนะครับ ก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับ Madison 150 ก็มีของแต่งบ้างนะครับของเราก็ยังมีสต็อกอยู่บ้างใครที่สนใจก็สามารถสอบถามมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกัน ช่างทักทายแฟนคลับหน่อย